ในช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณอาจยังไม่เคยตระหนักเลยด้วยซ้ำว่า ความเป็นจริงของเราถูกสร้างขึ้นจากภายในจิตใจของเราอย่างต่อเนื่อง และเมื่อคุณเปิดใจยอมรับสภาวะใหม่นี้จริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกจัดเรียงให้ลงล็อกอย่างง่ายดาย ราวกับมันถูกออกแบบมาให้เป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว ลองนึกย้อนไปถึงช่วงเวลาที่คุณพยายามทำบางสิ่งบางอย่างอย่างเต็มที่ บางสิ่งที่คุณต้องการมากเสียจนกลายเป็นความหมกมุ่นในชีวิต คุณเฝ้าคอย ตรวจสอบหวังว่าวันนี้อาจจะเป็นวันของฉัน แต่ไม่ว่ายังไง สิ่งที่คุณคาดหวังก็ยังไม่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องงาน หรือโอกาสสำคัญที่คุณหมายมั่นปั้นมือไว้ ดูเหมือนมันจะไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการสักที คราวนี้ ให้ลองเปรียบเทียบกับสถานการณ์อีกแบบหนึ่งที่ต่างออกไปอย่างสุดขั้ว เช่นช่วงเวลาที่สิ่งดีๆโผล่เข้ามาในชีวิตของคุณโดยไม่ต้องพยายาม อาจจะเป็นการพบใครบางคนที่เข้ากับคุณได้ดีอย่างน่าประหลาด หรือการได้รับโอกาสดีๆบางอย่างแบบไม่ทันตั้งตัว โดยที่คุณแทบไม่ได้คิดถึงมันมาก่อนเลย เหมือนสภาวะที่ยิ่งไล่ตามยิ่งห่างออกไป แต่พอไม่สนใจทุกอย่างกลับลงตัว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มันเป็นเพียงโชคชะตา หรือมีกลไกอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลัง แท้จริงแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ หากแต่มีโครงสร้างหรือระบบบางอย่างคอยขับเคลื่อนอยู่ลึกๆ เป็นระบบที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้สังเกต เพราะเรามักคิดว่าโลกภายนอกคือสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตของเรา เราเลยไม่ทันได้ระวังว่า แท้จริงแล้วเราเป็นผู้กำหนดโลกภายในที่สะท้อนออกมาเป็นสภาวะภายนอกต่างหาก จักรวาล หรือที่อาจเรียกเชิงมุมมองภายในว่า สภาวะของเรา ซึ่งหมายถึงสภาวะที่สะท้อนความเชื่อและความรู้สึกของเรากลับมา ไม่ได้เป็นเพียงฉากเวทีที่นิ่งเฉยต่อการแสดงออกของเรา แต่มันตอบสนองและเป็นกระจกสะท้อนความเชื่อ อารมณ์ และจินตภาพของเราอย่างตรงไปตรงมา คุณอาจจะลองนับดูว่า มีสักกี่ครั้งที่อยากได้บางสิ่ง แต่ยิ่งพยายามกลับยิ่งล้มเหลว และมีกี่ครั้งที่ไม่คาดหวังอะไรเลย แต่กลับได้มันมาอย่างง่ายดาย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นธรรมชาติของความเป็นจริง และนั่นคือที่มาของกฎแห่งความคิดหรือกฎแห่งแรงดึงดูด จงสมมุติและดำรงอยู่ในความรู้สึกของคนที่สมปรารถนาแล้ว จนกว่าสภาวะนั้นจะกลายเป็นจริง ไม่ใช่การหวังแบบลมๆแล้งๆ หรือภาวนาเพื่อให้บางสิ่งที่เราต้องการเกิดขึ้น แต่เป็นการยืนหยัดอยู่บนสภาวะของการรับรู้ว่า มันเกิดขึ้นแล้วภายในจิตใจ การไม่ทำอะไรเลย เป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อคุณสมมุติได้แล้วว่ามีสิ่งนั้นอยู่ในมือคุณจริงๆ คุณจะหยุดพฤติกรรมที่ขัดขวางทันที คุณจะไม่ลนลาน ไม่กังวล ไม่หมกมุ่นว่าเมื่อไหร่จะได้มันมา หรือมันใกล้จะเป็นจริงหรือยัง เพราะในระดับจิตใต้สำนึกคุณเชื่อไปแล้วว่า คุณได้มันมาเรียบร้อย และโลกภายนอกเมื่อได้รับสัญญาณนี้จากจิตใจของคุณ ก็จะปรับตัวและจัดเรียงเหตุการณ์ สถานการณ์ หรือผู้คนให้สอดคล้องกับความมีอยู่แล้วของคุณ แต่อย่าได้เข้าใจผิดว่า การไม่ทำอะไรเลยคือคุณอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วผลลัพธ์ที่คุณต้องการจะเกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น คุณต้องทำบางอย่างเพื่อไปสู่เป้าหมาย หรือผลลัพธ์ที่คุณต้องการในชีวิต ขอให้คุณฟังวิดีโอนี้ให้จบ คุณจะเข้าใจทุกกระบวนการอย่างแท้จริง เอาล่ะ กลับมาที่เรื่องของการสังเกตประสบการณ์ในชีวิตจริง คุณอาจสังเกตว่า ทำไมสิ่งที่อยากได้มากเหลือเกิน ถึงใช้เวลานานกว่าจะได้มา หรือบางครั้งก็ไม่ได้เสียด้วยซ้ำ ขณะที่สิ่งที่เราแทบไม่คิดถึงเลย กลับโผล่มาอย่างง่ายดายจนทำให้เราประหลาดใจ นั่นเป็นเพราะตอนที่เราไม่ใส่ใจ เราไม่ได้ไปกั้นขวางพลังงานนั้นด้วยความวิตกกังวล ความกดดัน หรือการยึดติดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ดังนั้น สิ่งที่ปรารถนาจึงไหลเข้ามาได้อย่างง่ายดายไม่ติดขัด คำถามคือ เราจะใช้หลักการเดียวกันนี้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้หรือไม่ คำตอบคือ ได้ แต่เงื่อนไขคือ คุณต้องละทิ้งการยึดติด ความกังวล และหมกมุ่น เพราะสิ่งเหล่านี้สื่อสารถึงความเป็นจริงว่า คุณยังขาดมันอยู่ และเมื่อตัวตนภายในของคุณส่งคลื่น หรือพลังงานออกไปว่า ฉันยังขาดสิ่งนี้อยู่ ความเป็นจริงก็จะสะท้อนกลับมาว่า ถูกแล้ว เธอยังขาดสิ่งนี้อยู่ วนเวียนไม่รู้จบ ส่วนที่ยากสำหรับหลายคนคือ การปล่อยวาง เราอาจจะพูดว่า เอาละ ฉันไม่ได้คาดหวังแล้ว แต่ลึกๆในใจ ยังอยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ ยังวิตกกังวลอยู่กับผลลัพธ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น ถ้าเป็นเช่นนั้น เราก็ยังสื่อสารออกไปเหมือนเดิมว่า เราต้องการสิ่งนี้มาก และเรายังไม่พร้อมจะมีมันนั่นเอง จักรวาลไม่ได้เข้าใจในถ้อยคำหรือภาษา แต่เข้าใจถึงพลังงานที่เราส่งออกไป แต่คำยืนยันยังมีความสำคัญ คนที่พูดคำย้ำคิดหรือคำยืนยันอยู่เป็นประจำ ขอให้คุณทำมันต่อไป เพราะมันช่วยยกระดับจิตใจ และปรับระดับพลังงานภายในของคุณให้สูงขึ้น การจะปล่อยวางอย่างแท้จริง คุณต้องโอบกอดสภาวะของการยอมรับให้ได้ก่อน ยอมรับว่าไม่รู้มันจะมาถึงเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร และเหนืออื่นใด คุณต้องยอมรับว่า สิ่งนั้นคุณมีอยู่แล้ว ในระดับจิตใจและอารมณ์ หมายความว่า คุณต้องเชื่ออย่างแจ่มแจ้ง เหมือนมันเป็นความจริงในปัจจุบันให้มากพอที่คุณจะไม่กังวลใจ เมื่อยังไม่เห็นหลักฐานเป็นประจักษ์ภายนอก และนี่คือสามขั้นตอนสำคัญ ที่จะทำให้คุณดึงดูดทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ขั้นแรก หยุดไล่ตาม หยุดเฝ้ารอ หยุดถามไถ่ด้วยความกดดันว่าทำไมมันยังไม่เกิดขึ้น ประหนึ่งว่า คุณกำลังต้องการให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด เท่าที่มันจะเป็นไปได้ แทนที่จะหมกมุ่นอยู่ในสภาวะฉันต้องได้ ลองเปลี่ยนมาเป็นการตระหนักรู้ว่า ฉันมีสิ่งนี้อยู่แล้ว เพราะเมื่อใดที่คุณอยู่ในสภาวะความอยาก อยากได้ อยากมี อยากเป็น มันเป็นสภาวะอารมณ์ของความขาดแคลน เหมือนคุณกำลังบอกกับตัวเองและความเป็นจริงว่า ฉันยังไม่มี และเมื่อยังไม่มี ความจริงภายในก็จะสะท้อนความเป็นจริงภายนอกออกมาเป็น การไม่มีซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณอาจจะเคยฟังเรื่องของกฎแรงดึงดูดมาแล้ว แต่อยากให้คุณตั้งใจฟังมันอีกครั้ง เพื่อจะได้เข้าถึงแก่นอย่างแท้จริง ลองเปลี่ยนความคิดทีละน้อย โดยฝึกจินตนาการถึงสภาวะที่คุณได้สิ่งนั้นมาแล้วอย่างเป็นธรรมชาติ ลองคิดว่าคุณจะดำเนินชีวิตอย่างไรหลังจากได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณอาจพบว่า คุณจะไม่อยู่ในสภาวะกังวลเลย คุณอาจใช้เวลาของคุณไปกับสิ่งอื่น เพราะเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณปรารถนานั้นเป็นของคุณอย่างแท้จริง การฝึกจินตภาพเช่นนี้ จะค่อยๆ ปรับโหมดพลังงานของคุณให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณมีแล้วโดยอัตโนมัติ ขั้นที่สอง รักษาสภาวะของการมีแล้วด้วยการเฝ้าสังเกตความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันคือการมีสติรับรู้นั่นเอง เมื่อไรก็ตามที่คุณรู้สึกกังวล สงสัย หรือเริ่มกลับไปเช็คว่า มันมาแล้วหรือยัง ให้คุณเตือนตัวเองว่า การกระทำเหล่านี้คือการสื่อสารไปยังจักรวาลว่า ฉันไม่มี วิธีการแก้ไขคืออยู่กับความเงียบ และอยู่กับความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้น เมื่อความสงสัยโผล่เข้ามา คุณอาจแทนที่ด้วยคำถามกลับไปว่า ถ้ามันมาถึงแล้วฉันจะรู้สึกอย่างไร จากนั้นลองจินตนาการให้เห็นภาพชัดๆ เป็นเสี้ยววินาทีก็ดี เพื่อพาตัวเองกลับไปสู่สภาวะความมีแล้ว หัวใจสำคัญคือ คุณต้องอยู่ในสภาวะผ่อนคลาย และปล่อยวางให้ได้มากที่สุด ไม่ใช่เอาแต่สงสัยหรือกังวล เพราะความสงสัยหรือกังวลเท่ากับการยืนยันว่า เรายังไม่พร้อมหรือยังไม่มีสิ่งนั้น ดังนั้นให้ปล่อยความรู้สึกเหล่านั้นผ่านเข้ามาแล้วผ่านออกไป โดยที่คุณไม่ต้องเกาะเกี่ยวกับมัน คุณก็จะค่อยๆฝึกตัวเองให้เป็นอิสระจากการรอคอย และการคาดหวัง การฝึกสมาธิแบบใดก็ตาม สามารถช่วยรักษาสภาวะนี้ได้ เพราะเมื่อจิตใจคุณสงบ ทุกอย่างจะถูกปล่อยวางลง คุณจะผ่อนคลายและไม่ยึดติดกับอารมณ์ที่เป็นด้านลบ และมันสำคัญกับการช่วยรักษาสภาวะนี้ได้เป็นอย่างดี ขั้นที่สาม เมื่อคุณหยุดไล่ตาม และเริ่มฝึกอยู่กับสภาวะของการมีแล้วในชีวิตประจำวัน ขั้นต่อมาคือ การล็อกสภาวะนี้ไว้ให้ยั่งยืน โดยไม่ถูกดึงกลับเข้าสู่ความลังเลสงสัย ในช่วงที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ใดๆเป็นประจักษ์ นี่เป็นจุดที่หลายคนล้มเลิกไป เพราะอดทนรอไม่ได้กับการไม่เห็นความคืบหน้าใดๆ สุดท้ายก็วนกลับไปหมกมุ่นอีกครั้ง ในช่วงเวลาก่อนที่ผลลัพธ์จะปรากฏนั้น คือช่วงแห่งการจัดระเบียบใหม่ของความเป็นจริง สภาวะภายในของคุณกำลังทำงานบางอย่างอยู่ลึกๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว มันไม่ใช่การทดสอบจากจักรวาลเพื่อให้คุณท้อแท้และยอมแพ้ไป แต่คือช่วงจำเป็นสำหรับการหล่อหลอมความเป็นจริงใหม่ในปัจจุบันของคุณ ความจริงคือ เราไม่สามารถคาดการณ์ได้แน่นอนว่า จะใช้เวลานานแค่ไหนผลลัพธ์จึงจะปรากฏ แต่ถ้าคุณดำรงอยู่ในสภาวะของการมีแล้วอย่างต่อเนื่อง ความไม่แน่นอนนี้ก็จะไม่สามารถสร้างความกังวลใด ๆ ให้กับคุณ เพราะคุณไม่ได้ทำหน้าที่เฝ้ารอ แต่คุณมีหรือเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อความไม่แน่นอนโผล่มาทักทาย คุณไม่จำเป็นต้องดิ้นรนทำอะไร คุณแค่รับรู้อย่างสงบว่า ใช่ เราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แต่มันเป็นของเราแล้ว แล้วดำเนินชีวิตต่อไปตามปกติ ทำสิ่งที่ต้องทำตรงหน้าอย่างเต็มที่ ปล่อยให้จักรวาลทำหน้าที่ และส่งมอบสิ่งที่คุณปรารถนาในเวลาที่เหมาะสม อย่างที่เคยได้อธิบายไปแล้วในตอนต้นวิดีโอว่า การไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วผลลัพธ์ดีๆจะเกิดขึ้น มันอาจจะฟังดูขัดกับหลักของความจริงที่ว่า การไม่ลงมือทำเท่ากับไม่มีผลลัพธ์ แต่ความจริงมันคือ การที่คุณไม่ต้องดิ้นรน หรือพยายามเร่งรัดให้ความต้องการของคุณสำเร็จผล คุณแค่ทำสิ่งที่คุณต้องทำตามเป้าหมายหรือหน้าที่ที่คุณมี และปล่อยทุกอย่างเป็นธรรมชาติ ย้อนกลับมาดูผลลัพธ์ เมื่อคุณทำตามขั้นตอนเหล่านี้คุณจะพบว่า สิ่งที่เคยดูยากเย็นกลับค่อยๆคลี่คลายเองอย่างนุ่มนวล และไม่เพียงเท่านั้น คุณอาจได้รับมากกว่าที่คุณขอด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เกินความคาดหมาย หรือโอกาสเสริมที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้สัมผัส ทุกอย่างล้วนสะท้อนถึงสภาวะภายในที่เปลี่ยนไปของคุณ ในตอนนี้จึงขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่า จะย้อนกลับไปใช้วิธีเดิมๆ คือการวิ่งไล่ตามและเฝ้ารอจนเหนื่อยล้า หรือจะเริ่มปล่อยวาง และหยุดแทรกแซงกระบวนการธรรมชาติของความคิดและความเป็นจริง ปล่อยให้สิ่งที่คุณต้องการหลั่งไหลเข้ามาเอง ในจังหวะและเวลาที่ลงตัวที่สุดสำหรับชีวิตของคุณ เพราะเมื่อความเป็นจริงสัมผัสได้ว่า คุณรู้ว่ามันเป็นของคุณอยู่แล้ว มันก็ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป นี่แหละคือหัวใจของการดึงดูด หากคุณเปิดใจยอมรับคุณจะค้นพบว่า ชีวิตกำลังรอให้เราหยุดดิ้นรน แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดทำสิ่งต่างๆ แต่เป็นการหยุดต่อต้าน และปล่อยให้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นเองอย่างเป็นธรรมชาติ การพยายามบังคับหรือเครียดกับผลลัพธ์ มักจะขัดขวางการไหลเข้ามาของสิ่งที่เราต้องการไปโดยไม่รู้ตัว คำว่า เมื่อคุณเปลี่ยนมาสู่สถานะของคนที่มีอยู่แล้ว นั่นสะท้อนถึงแนวคิดการสร้างความเป็นจริงภายในจิตใจให้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ การปรับสภาวะภายในหรือพลังงานของตัวเองให้รู้สึกว่าเราได้สิ่งนั้นมาแล้ว ส่งผลให้จักรวาลหรือโลกของความจริงสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาอย่างไม่ยากเย็น ปรัชญาพุทธศาสนาแนะนำว่า การปล่อยวางและการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เป็นกุญแจสำคัญในการหลุดพ้นจากความทุกข์ ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางนี้ ที่การหยุดพยายามควบคุมสิ่งต่างๆ จะช่วยให้จักรวาลได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ และรับผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมายได้อย่างง่ายดายมากขึ้น เช่นเดียวกับการไหลของน้ำที่ไม่พยายามต่อสู้กับสิ่งกีดขวาง แต่มันจะหาทางไหลผ่านไปได้เสมอ คุณอาจเคยพยายามทำอะไรบางอย่างมากเกินไป แต่สุดท้ายผลลัพธ์กลับตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่สำคัญคือ การรู้จักปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามธรรมชาติ ซึ่งจะสอดคล้องกับแนวคิดของกฎแห่งแรงดึงดูด ซึ่งพูดถึงการสร้างพลังงานที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการในชีวิต หากเราเต็มใจปล่อยให้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นเองตามจังหวะเวลาของมัน และไม่พยายามไปควบคุมหรือผลักดันมันมากจนเกินไป พลังงานเชิงบวกที่เราส่งออกไป จะดึงดูดสิ่งที่ดีกลับเข้ามาในชีวิตเราเอง ในทางจิตวิทยา การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการลดระดับความเครียดและความวิตกกังวล การที่เรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอย่างไม่มีเงื่อนไข ช่วยให้จิตใจเราอยู่ในสภาวะที่สงบ และเปิดรับสิ่งใหม่ๆอย่างเต็มที่ จิตวิทยาชี้ให้เห็นว่า การปล่อยวางสามารถเพิ่มความสุข และสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจได้ เนื่องจากเราหยุดพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง และหันมาโฟกัสสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ นั่นคือจิตใจของเรา ซึ่งเป็นคีย์ที่สำคัญที่สุดในการสร้างความเป็นจริงในโลกกายภาพ สุดท้ายแล้ว การที่เราเลือกไม่ทำอะไรเลย หรือหยุดพยายามมากเกินไป จะช่วยให้เราก้าวเข้าสู่สภาวะที่สมดุล และเปิดกว้างต่อโอกาสที่เราคาดไม่ถึง ความสงบและความมั่นใจที่เกิดจากการยอมรับความเป็นธรรมชาติ หรือความไม่แน่นอน ก็สามารถสร้างความสำเร็จในแบบที่เราไม่ต้องดิ้นรนด้วยความกังวลมากเกินไป